ช่วงนายกชวนคุย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รายการอบจ.ภูเก็ตช่วงนายกชวนคุยนะครับอาทิตย์นี้จะมา เล่าให้ฟังว่าเดือนนี้เป็นเดือนกันยายนแล้วนะครับ งบประมาณของราชการนี้เขาจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาเป็นต้นไปนะครับเพราะงั้นเดือนกันยายนถือว่าเป็นเดือนสุดท้ายของปีงบประมาณ เพราะอย่างนั้น ท่านผู้ชมจะเห็นว่าตอนนี้ ทุกแห่งนะครับไม่ว่าจะเป็นอบจ.ตั้งแต่งบประมาณรัฐบาลเลยนะครับ จะมีการ เสนองบประมาณเข้าสภานะครับเพื่ออนุมัติจากสสนะครับส่วนอบจ.นั้นงบประมาณเราก็ต้องอนุมัติจากสภาอบจ.ก็คือสจ.นะครับ ส่วนอบต.นั้น คนที่จะ รับรองงบประมาณนะครับก็คือสอบต.นะครับก็คืออบต.ที่แต่ละตำบลนะครับ เทศบาลเช่นเดียวกันครับงบประมาณที่จะผ่านสภาของเทศบาล ก็คือสทนะครับเพราะงั้นแต่ละท้องถิ่นนะครับแต่ละองค์กรนะครับตอนนี้ก็ เร่งจะทำงบประมาณประจำปีปีหน้านะครับก็เหลืองบประมาณปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเพราะงั้นช่วงนี้นะครับถ้าท่านติดตาม ข่าวต่างๆจะเห็นว่าตั้งแต่งบประมาณของ รัฐบาลเลยนะครับงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นอบจ.เทศบาลหรือว่าอบต.ก็ตาม เราจะมีการเสนองบประมาณว่าปีหน้านี้งบประมาณของ แต่ละองค์กรนี่มีงบประมาณเท่าไหร่อบจ.นั้นปีหน้าจะมีงบประมาณ ที่จะใช้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กว่าล้าน เป็นสิ่งที่น่ายินดีนะครับว่าปีนี้นะครับเราตั้งงบไว้ ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาท ก็เราได้เก็บ รายได้นะครับเข้าเป้าแล้วนะครับ ที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่าตอนนี้เราเก็บประมาณงบประมาณเกินเป้านะครับประมาณสิบแปดล้านนะครับภายในครึ่งเดือนวันที่สิบห้ากันยายนนี้ เพราะฉะนั้นเราจะมีการเสนองบประมาณเพิ่มเติมเข้าสู่สภาอบจ.นะครับในวันที่สิบเก้านี้ในวาระที่หนึ่ง ส่วนวาระที่สองก็คือวันที่ยี่สิบสี่ กันยายนนี้นะครับท่านผู้ชมมีโอกาสติดตาม การประชุมสภาของอบจ.ได้นะครับว่างบประมาณที่เข้าประชุมสภาสิบแปดล้านนี้ก็คืองบประมาณที่ เราจะเอาเงินเงินประมาณเจ็ดล้านกว่าบาทนะครับเพื่อจะไปซ่อมแซมอาคารเรียน ของโรงเรียนทั่วเกาะภูเก็ตยี่สิบสองโรงเรียนด้วยกันนะครับ ต้องขอขอบคุณเขตพื้นที่การศึกษานะครับที่ได้สำรวจ โรงเรียนที่ ยังมีปัญหาเรื่อง ตึกเรียนนะครับหรืออาคารเรียนต่างๆนี่ที่พื้นก็ดีนะครับฝ้าเพดานก็ดีนะครับ ผนังก็ดียังมีต้องการซ่อมแซมแล้วก็เสนอเป็นโครงการมาครับปีหน้าก็เลย เราก็เลยรีบเสนองบประมาณเพิ่มเติมประจำปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนี้นะครับ อีกงบประมาณนึงนะครับที่อยากจะเรียนท่านผู้ชมนะครับว่า ท่านคงจำกันได้นะครับว่างบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้เราได้มีการเสนอ การแก้ปัญหาน้ำท่วมในเขตอำเภอเมืองนะครับที่บริเวณ สวนหลวงหล่อเก้านะครับบริเวณ โรงเรียนสตรีภูเก็ต บริเวณ ป่าตองนะครับคลองปะบางนะครับ บริเวณ อบต.กำมะลานะครับ ซึ่งโครงการทั้งหมดนี้เป็นโครงการที่เราเสนอสภาแล้วนะครับ งบเพิ่มเติมปีนี้นะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้เราได้เสนอโครงการหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าโครงการแก้ปัญหาน้ำท่วม แถวบริเวณ บ้านดอนนะครับ เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นอบต.เทพสตรีก็ดีนะครับเทศบาลเทพสตรีก็ดีหรือว่า เทศบาลศรีสุนทรก็ดีนะครับน้ำเหล่านี้นะครับน้ำที่เป็น ทางน้ำไหลเนี่ยส่วนหนานะครับจะไป ชายคลอง เสน่ห์พงนะครับถึงอยู่ที่บริเวณบ้านดอนนะครับเพราะงั้นเราก็เลย ออกแบบนะครับศึกษานะครับทางน้ำไหลที่จะแก้ปัญหาน้ำท่วมที่บริเวณบ้านดอนที่เกิดขึ้นทุกปีนะครับเราไปมีการลอกคลอง ให้น้ำไหลสะดวกขึ้นทุกปีนะครับก็ปีนี้เราก็เลยตั้งงบประมาณว่าเพื่อความยั่งยืน เราก็ จะทำการสร้าง เขื่อนนะครับที่จะป้องกันไม่ให้น้ำท่วมนะครับที่บริเวณ แถวบ้านดอนนั้นนะครับก็งบประมาณประมาณสิบล้านนะครับ นี่คืองบประมาณคร่าวๆนะครับที่เราจะเสนอสู่สภา ในงบเพิ่มเติมสิบแปดล้านในวันที่สิบเก้ากันยายนนี้ครับในวาระหนึ่งส่วนวันที่ยี่สิบสี่นี้จะเป็น วาระที่สองวาระที่สามนะครับ อันนี้คืองบประมาณที่เราจะ เสนอสู่สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับขอบคุณฐานสจทุกฐานนะครับที่ ได้ร่วมกันเสนองบประมาณขอบคุณทางอบตทางเทศบาลนะครับโดยเฉพาะยิ่งทางจังหวัดนะครับที่ เวลาเราประชุมนะครับทางสำนักงานจังหวัดนะครับทาง ไฟฟ้าประปานะครับทางโยธานะครับทาง กรมทางนะครับทุกหน่วยงานที่เป็นหน่วยปกครองส่วนท้องถิ่นหน่วยปกครองส่วนภูมิภาคนะครับทางสาธารณสุขนะครับเรามาประชุมรวมกันหน้าว่าปีหน้า เราจะมีงบประมาณด้านไหนบางที่จะพัฒนาจังหวัดภูเก็ต คิดว่าเงินที่เราเก็บมาได้ในปีหน้านะครับจะ ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้านนะครับก็เราจะใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่า แล้วก็ ประหยัดที่สุดนะครับแล้วก็โปร่งใสนะครับก็ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องมากนะครับที่ได้ติดตามชมรายการอบจช่วงนายกชวนคุยโดยตลอดนะครับขอบคุณมากนะครับ
ช่วงนายกชวนคุย